นั้นน่ะมันต้องมาเป็นผลไม้มันต้องกล่องเป็นแบบ
ใช่นี่ไงมันต้องจุ่มหนูก็เลือกดิว่าหนูจะเอาอันไหน
ไม่ใช่มัน
นี่ไงนี่ไง เห็นปะใช่ไหม จะเอาอันไหน เผื่อจะได้ secret ด้วยนะ ตัวไหน
แม่
อ่ะเลือกเลือกเลือก
แม่แต่ว่า
เอาไหน
ถ้าเป็นผลไม้มันจะเป็นกล่องต้นไม้
ค่ะ ไม่ใช่ อันนี้ถูกแล้ว หนูลองดูดิ หรือว่าจะเอาตัวนี้ หนูต้องดูนี่เนี่ยตัวอย่างค่ะว่าหนูเอาอะไร หนูชอบอันไหน เนี่ยดูตัวอย่างดิ เนี่ยอ๋อหรือว่าอันนี้ ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ใช่ไหม อันนั้นมันแก้วป๊าเออ ใช่ไหมลูก หมายถึงตัวนี้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ถูกไหมคะ หรือว่าตัวนี้น้องจะเอาตัวไหน เอ้ย ดีใจไหม ดีใจไหมคะ เจอแล้วดีใจไหม ยิ้มหวานก่อน หนูจะเอาตัวนี้หรือจะเอาตัวนี้น้องดูไอ้นี่ก่อน ดูข้างๆมันก่อน นี่ไงตัวอย่างเขาอะนี่ 200เอ้ยน้องใบบุญ แล้วหมูอะหมูอะ หมูตัวนี้ ตัวนั้นเหรอสรุปมานี่ก่อน
อยากให้แม่เอาเป็ดมั่งอ่ะ
หนูเลือกก่อนดิ เลือกก่อนดิเอาอันไหนอะ
โอเค
ฮะ เลือกดีๆ
เอา
เอาไหน หนึ่ง สอง สาม นับดิ
1 2 3
อ่ะลองดู สรุปเอาอันไหน เอาอันนี้เหรอหุยวุ้นจะได้
อยากให้แม่ หมูอ้างอ่ะ
ไม่เป็นไร แม่ไม่เอาก็ได้
อยากให้แม่ในโมเดลของหมูอ้าง
สายห้อยโทรศัพท์ เยอะมากนะคะ
แม่เอาเป็ดแม่ไหมอ่ะ
ไปเติมดิ เติมได้
หมดแล้วครับ
เติมไม่ได้
ไหน เรามาทายกันซิว่า น้องใบบุญอ่ะ จะได้ตัวไหน
หนูว่าหนูไม่ได้ได้ตัวนี้
แม่ว่าน้องใบบุญได้ตัวนี้
ไม้ไทยว่าสีเขียว
นี่เหรอ
สีอะไร
หนูอยากได้สีนี้มาก
อ่ะเช็ดปากให้ลูกหน่อยสิ <laughs> เฮ้ย แม่ว่าตัวถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดใครชนะทำไง ถ้าเกิดใครแพ้ทำไง
ใครชนะได้เอาไปกอดคืนนี้ ใครแพ้อดกอด
ฮะ มาแก้
เอาไง แม่ทายอันนี้นะ น้องใบบุญได้ตัวนี้นะ
หนูว่าหนูน่าจะได้
เอาบ้านอะไรสีเหลือง
ฟ้าทายสีเหลืองอ่ะทุกคนเป็นพยานนะ น้องใบบุญบอกว่าได้อันนี้ แม่ว่าได้อันนี้ ฟ้าว่าได้อันนี้ โรยแกะ
มา อนุว่าเป็น เก็บตรงไหนอ่ะ
อ่ะแกะเลย อันนี้เรา ลองซื้อมาตัวหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยซื้อเพิ่ม
เก่ง
นี่ไง
ระวังขีดระวังขีด
มันแข็งมากเลย ดึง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 
ไม่ใช่
อืม
ดึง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 
อืม
ถูกแล้ว จริงๆมันต้องเอาคัตเตอร์กรีดแต่ว่ามันไม่มีช่างมัน
เดี๋ยวก็จะปาทำให้บุญมา มันต้องกรีดเหรอ
ได้ปะ
ไม่มีเล็บอ่ะ
ไม่ก็งัดขึ้นมาสิ
เดี๋ยว
ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่
หนูได้
นี่เหรอ
ใช
อ๋อมันติดกาวบนเอาแต่ฮะ
่ โอ้โห แกะยากมาก
แต่ไม่ดูการนะ
ดูสีหน้าคนดีใจนะ
ไม่ดูการนะ
เออ ไว้ดูไว้ดูให้
จะไม่ดูการ
พี่บุญเปิด
เอามา
มีการ <laughs> รู้จักกูรู้จักกัน
เอามา
ในวันนี้เปิดก่อน
ให้น้องใบบุญเปิดเอง
อ่า มาลุ้นกัน
ดึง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 
ใช่ไหม
ทำไมมันแกะยากจัง
บาไม่ดูบาไม่ดูไม่มีใครดู
หลับตาหลับตา
ไม่ดูการนะ ไม่ดูการหนูจะไม่ดูการ
อุ้ย อุ้ย
ไม่ดูการพอดีเลย
สีอะไรอุ้ยแม่ว่าสีแดงเห็นเนาะ เฮ้ยหรือสีชมพู
สีอะไร ไปดูที่หอมเป็นไง
เฮ้ย
ขอมาเต็ม
รูปอะไร
เฮ้ยนี่ไง สีแดงใช่ไหม
ไม่ถูกมันจะเหมือนกันแต่เขาอะ
แม่ว่าสีอ๋อ
สีชมพูนะ บอกว่าอาจจะสีชมพูนะ
เฮ้ยทำไมมือจะทายถูกขนาดนั้นเลยเหรอ
สีชมพูเปล่า
เฮ้ยสีอะไร
สีชมพู
เฮ้ย เฮ้ย
ชมพูเหรอ
ไหนดูดิ
นี่
เอ้ย
โห
เฮ้ยอะไรขนาดนั้นเลยเฮ้ยทำไมน้องใบบุญทายถูก ดูสีหน้าคนดีใจนะคะ
สีชมพู
เฮ้ยเราดูดิ
ชอบไหมคะ
โอ้โหป้า
ชอบไหมให้เพื่อนๆดู
อะไรอ่ะให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ ไหนดูดิ เฮ้ย
เอาบุญได้ก่อนเลยป้าอดก่อนเลยอุ้ยเจ๋งอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันหยุดหยุดหยุดน้ำลายหยด
แล้วหน้าน้องคือมันจะเป็นเนื้อเนื้อนิ่มๆอ่ะ
น้ำลายหยด
เออดีอ่ะน่ารัก
นี่จะทายถูกเลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วดูดิน้องใบบุญทายถูกด้วยว่าจะได้สีชมพูอ่ะ
คนมันชอบอ่ะเนาะ
เออได้ตัวน่ารักด้วยอ่ะเฮ้ยอะไรจะขนาดนั้นน่ะ จะใส่กระเป๋าไปโรงเรียนเลยไหม ห้อยไปโรงเรียนปะ นี่เดี๋ยวแม่ต้องไปไหนไหนมันห้อยได้ไหมลูกไหนดูหัวมันสินี่ไงใส่ตรงนี้ได้
ไหน
นี่
เออเพราะว่า
ห้อยได้แล้วเดี๋ยวต้องไปเอาตัวที่มันมีอยู่เอาออกมันเยอะเกิน เฮ้ยแล้วทำไมน้องใบบุญทายถูกอะ
เก่งจัง
งงเลยอะดูดิทุกคน อะไรจะขนาดนั้นน่ะ
ก่อนหน่อยก่อน
คือเขาซื้อเองเลือกเองจุ่มเองแล้วเขาก็ทายถูกด้วย
ดีใจใหญ่เลยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเลย
อยากได้ตัวนี้ต่อ
อ่ะโอเคต่อไปเราจะไปซื้อกล่องอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะแล้วเรา
อยากได้ตัวนี้เนี่ย
ตัวไหนคะ
อยากได้ตัวนี้อีก
สีแดงเหรอโอเคได้เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเราจบคลิปแค่นี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้เพื่อนดูต่อ
นี่ผมมันผมมัน
เฮ้ยน่ารั
เฮ้ยโหรู้เลยอ่ะ
เฮ้ย อ่ะจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย บ๊ายบายก่อน
กลิ่นหอมอ่ะ
หอมปะมีกลิ่นด้วยเหรอ แล้วต่อไปเราจะเอาเป็นกล่องสุ่มอะไร
กล่องสุ่ม
เป็ดเหรอ
กล่องสุ่มไม่เอาเป็ดอ่ะเดี๋ยวไปเลือกเอง
โอเค เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย โอเค ค่ะวันนี้เราก็พาเด็กน้อยนะคะ จะมาดูตัว
ดูสิเขาไม่อันนี้
ฮะ
ไม่มีผลไม้อ่ะแต่หนูเจออาบูบู
มันมีไหมอะตัวที่น้องใบบุญจะเอาอะ
ไม่มี มันไม่มีผลไม้แต่มันมีลาบูบู
ไหน อ๋อ มันมีหรือเปล่าบุญ